แล้วนะ ต้องเข้าใจอย่างนี้
เราจะฝันไปถึงนานแล้วเช้าไม่ได้
ไม่เข้า
แม่ที่ต้น
คุณป้าเคยเห็นไหมคะ
ไม่เคยเห็น เพิ่งเห็นนี่แหละ
ผมไม่เคยพูดกับมันนะไม่ได้เลย
คุณตาเขาแปลกไหมคะต้นนี้
มันแปลก
ไม่เคยเห็นใช่ไหมคะ
ไม่เคยเพิ่งจะเห็นมันเนี่ยอายุ 80 ปีแล้วเพิ่งเห็นเนี่ย
เนี่ยโอเคไปนี่กัน เนี่ยมา
อืม
เราจะฝันไปถึงนานแล้วเช้าไม่ได้ป้าอายุ73แล้วไม่เคยเห็นเพิ่งจะเห็นนี่แหละ อายุต้อง70กว่าแล้ว มีผู้หญิงมาเข้าฝัน ฉันก็เดินมาดูก็เห็นมันแปลก ก็เขาจะให้โชคให้ลาภ จนยายเนี่ยอายุ73แล้ว ก็ไม่เคยเห็นนะต้นใบเงินเนี่ย
มีผู้หญิงมาเข้าฝันคุณยายเลยเหรอคะ
มีเขาผู้หญิงเข้าฝัน
โดนบันดาลจิตให้เดินมาดูที่ต้น
โดนบันดาล มาดูที่ต้น
ค่ะก็เลยเดินมาเห็นเป็นสีขาว
เดินมาเห็น แล้วก็ มันก็สวยงามดี
คิดว่ามาให้โชคให้ลาภไหมคะอย่างนี้
ที่มาให้โชคมาให้ลาภ
แปลกไหมคะคุณป้า
แปลก
ไม่เคยเห็นใช่ไหมคะ